ดาวพฤหัสบดีย้ายครับส่งผลให้ชาวราศีเมษดวงการเงินดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารับทรัพย์หลังจากวันที่สามสิบเมษายนนี้เป็นต้นไปครับราศีเมษดวงเฮงดวงปังผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุน และการงานของชาวราศีเมษจะไหลมาเทมาครับเดี๋ยวเราไปดูไพ่กันครับว่าไพ่จะบอกอะไรกับราศีเมษเพิ่มเติมนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห
หยิบได้ The Sun นะคะ
โอ้โห
คำทำนายของ The Sun สำหรับชาวราศีเมษนะคะ โดดเด่นยิ่งนักในส่วนของเรื่องประสบความสำเร็จ
อ่า
ไม่ว่าท่านจะทำอะไรนะคะ
ครับ
ดวงโดดเด่นมาก หน้าที่การงานโดดเด่นมีโอกาสได้ขยับขยาย
อืม
มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะคะรวมไปถึง
อ่า ครับ
ครอบครัวดี ความรักดี บริวารดีด้วยค่ะ
อืมอืมอ่ะราศีเมษดวงดีดวงเฮงดวงปังครับวันที่สามสิบนี้ครับไปมูกับหมอตาลอาจารย์โจครับที่เชวดีเทวสถานครับอาจารย์โจกับอาจารย์รินบ้านสร้างสุพยากรครับทำพิธีเสริมดวงไปด้วยกันนะครับราศีเมษครับไปทำบุญขอพรศาลพระหลักเมืองครับไปทำบุญปล่อยปลาสิบตัวจะส่งผลทำให้ชาวราศีเมษดวงเฮงดวงปังขึ้นครับและนี่คือคำพยากรณ์จากหมอตาลอาจารย์โจเมษเฮงปังดาวพฤหัสบดีย้ายครับส่งผลให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภดวงดีในรอบสิบสองปีกันเลยทีเดียวครับดาวพฤหัสครับทับลัคนาหมายความว่าดาวพฤหัสนั้นส่งผลให้ชาวพฤษภเฮงปังดังกว่าใครครับงานจะดีมากๆการเงินจะดีขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนใครที่คิดจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือย้ายงานไปในงานที่ดีกว่าตำแหน่งที่ดีกว่าเงินเดือนที่ดีกว่าโอ้โหชีวิตดีครับมาดูกันครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรครับโอ้โหมาแล้ว
หนึ่งถ้วยนะคะ ชาวพฤษภนะคะ ประสบความสำเร็จได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ
อ่า
มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู
very good
มีคนยื่นโอกาสมาให้ มีคนยื่นความสำเร็จมาให้นะคะ
อืม
เลิกติดขัด เลิกจน เลิกทุกข์ เลิกเศร้า มีแต่คำว่าสำเร็จและรวยอย่างเดียวค่ะ
อ่า โอ้โห หมอตาลการันตี confirm ครับหมายความว่าพฤษภปีนี้จะเฮงจะปังนะครับมาเสริมดวงครับในวันที่สามสิบกับหมอตาลอาจารย์โจครับทำบุญนิดนึงครับปล่อยปลาสิบตัวถวายน้ำดื่มจะเป็นเรื่องราวดีๆให้กับชาวพฤษภในปีนี้หลังเดือนเมษายนขึ้นไปยิ่งเฮงยิ่งปังดังกว่าใครครับและนี่คือคำพยากรณ์จากหมอตาลอาจารย์โจ ราศีเมถุนลัคนาราศีนี้ครับในช่วงนี้ครับดาวพฤหัสบดียกย้ายครับส่งผลให้ชาวเมถุน อึดอัดไม่สบายกายสบายใจครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีครับเข้าสู่ภพโลกาวินาศครับชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าโลกาวินาศโลกาวินาศแปลว่าความไม่สบายกายไม่สบายใจมีเรื่องมีอุปสรรคมีปัญหาครับดาวพฤหัสหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่โอกาสดีๆเพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ของชาวลัคนาราศีเมถุนมีโอกาสเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายครับโอกาสดีๆก็จะยากขึ้นเหนื่อยหน่อยฮะอดทนหน่อยอ่ะมาดูครับว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างจากไพ่ฮะ
เมถุนได้ The Star นะคะ เพราะฉะนั้นท่านควรนิ่งๆนะคะ อย่าขยับขยายโยกย้ายอะไรที่มันรวดเร็วจนเกินไปนะคะ
อืม ครับ
จะทำอะไรต้องวางแผนให้ดีนะคะแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะ
อ่า ครับ
จะได้ประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนค่ะ
บางครั้งจังหวะชีวิตครับมีขึ้นมีลงครับช่วงนี้จังหวะของมิถุนต้องสงบนิ่งต้องเย็นเข้าไว้ครับไปทำบุญครับมาเสริมดวงในวันที่สามสิบกับพวกเราครับหมอตาลอาจารย์โจนะครับมาทำพิธีไปด้วยกันครับการทำพิธีทำให้ดวงนั้นดีขึ้นครับและที่สำคัญครับชาวมิถุนครับทำบุญโรงพยาบาลบริจาคโลหิตจะเสริมดวงทำให้ชาวมิถุนมีสุขภาพดวงที่แข็งแกร่งขึ้นครับและนี่คือคำพยากรณ์จากหมอตาลอาจารย์โจ
ต้องรอหน่อยนะคะ
กรกฎดวงดีดวงแรงนะครับ ดาวพฤหัสบดีครับยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งลาภะครับลาภะคืออะไรอ่ะลาภะคือลาภคือเงินคือโชคดังนั้นเลยนะครับวันที่สามสิบเป็นต้นไปกรกฎมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ได้รับรางวัลมีเกณฑ์มีความสุขได้เงินก้อนโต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 เป็นอีกราศีหนึ่งครับที่ดวงมหาเฮงมหาปังดังกว่าใครครับกรกฎดีงามพระรามเก้าแน่นอนครับมาดูกันซิว่าไพ่บอกว่าอะไรกันบ้างครับ
ถึงได้เงินมานะคะชาวกรกฎต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดี
อืม ครับ อ่า
ระมัดระวังในส่วนของได้เงินมาเป็นเงินตกเบิก
ครับ
เงินเก่าเงินเก็บ
อ่า
หรือว่าเงินที่ท่านคาดหวังเอาไว้
อืม
ท่านต้องระมัดระวังถูกหยิบยืม
ครับ
ต้องระมัดระวังการค้ำประกันใคร
อืม
หรือระมัดระวังในส่วนของคนมาขอความช่วยเหลือนะคะทำใจให้เป็นกลาง
ครับ
แล้วก็
อืม
วางแผนให้ดีนะคะ จะช่วยใคร
อืม
หรือว่าจะค้ำประกันใคร หรือจะไปหยิบยื่นเงินให้ใครเนี่ยจะต้อง
ครับ อืม
เช็คกันให้ดีนะคะเรื่องนี้หมอตันเป็นห่วงค่ะ
อ่า ครับ
หมอตันแนะนำค่ะ
อ่าอย่าไปให้ใครยืมเงินแล้วกันนะฮะมาเสริมดวงกับหมอตาลอาจารย์โจครับทำบุญโรงพยาบาลและทำบุญด้วยการบริจาคเงินเป็นทุนการศึกษาครับจะเสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎดวงเฮงดวงปังดังกว่าใครครับและนี่คือคำพยากรณ์จากหมอตาลอาจารย์โจ ลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้ดาวพฤหัสบดียกย้ายดาวพฤหัสยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งกัมมะกัมมะแปลว่าหน้าที่การงานกัมมะแปลว่าการเรียนการศึกษาลัคนาราศีสิงห์ครับงานดีเฮงปังผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนใครที่จะคิดไปเรียนต่อไม่ว่าจะเป็นปริญญาโท ปริญญาเอกหรือเรียนที่เมืองนอกจะได้ทุนได้รับการสนับสนุนการงานความรับผิดชอบเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามาดูกันซิว่าหมอตาลบอกอะไรบ้างครับ
ชาวราศีสิงห์จะได้ทำงานใหญ่จะได้เจออะไรใหม่ๆทำอะไรงานใหญ่ได้ขายที่ขายทางได้มีทรัพย์สมบัตินะคะ
อ่า
จากที่ร้ายกลายเป็นดีจะทำอะไรก็จะต้องอดทนหน่อยสู้หน่อยนะคะแล้วก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
โอ้โห อ่าไพ่บ่งบอกแบบนี้ดวงก็บ่งบอกแบบนี้ดีแน่นอนเหนื่อยหน่อยแต่คุณจะสำเร็จแหมเรื่องเรียนเรื่องงานนะครับไม่มีใครสบายอยู่แล้วนะครับแต่จงมองว่ามันเป็นความสนุกความท้าทายครับมาเสริมดวงกับพวกเราครับหมอตาลอาจารย์โจครับในวันที่สามสิบทำพิธีครับทิ้งท้ายครับการเสริมดวงกับชาวราศีสิงห์ครับถวายเทียนจำนำพรรษาทำบุญการศึกษาทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์งานปังกว่าใครและนี่คือคำพยากรณ์จากหมอตาลอาจารย์โจ ดาวพฤหัสบดียกย้ายส่งผลให้ชาวราศีกันดวงดีขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือครับเนื่องจากช่วงนี้ครับดาวราหูครับเล็งดวงชาวราศีกันครับเหนื่อยเหนื่อยระวังถูกถูกหลอกนะฮะระวังถูกโกงนะฮะแหมเห็นถูกเป็นผิดเห็นผิดเป็นถูกนะพูดผิดผิดถูกถูกต้องให้ชาวราศีกันนะครับบอกว่าเลยครับว่าเหนื่อยครับแต่ดาวพฤหัสจะส่งผลทำให้ท่านหายคอหายใจได้รื่นขึ้นและมีคนสนับสนุนครับไพ่บ่งบอกอะไรบ้างจ๊ะ
ราศีกันนะคะได้ไพ่ใบนี้จัสติกต้องระมัดระวังในส่วนของคดีความต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเอกสารใครที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารหรือว่าใครกำลังมีคดีความอยู่ท่านจะต้องเช็คให้ละเอียด
อ่า ครับ อืม อ่า
ระมัดระวังคนรอบข้างให้ดีต้องระมัดระวังปัญหาแล้วก็ระมัดระวังอารมณ์ใจตัวเอง
ครับ อือฮึอือฮึ
นะคะช่วงนี้อาจจะจุกจิกจุกจิกนิดนึงนะคะก็ต้องทำใจให้เป็นกลางค่ะระมัดระวังตัวเองด้วย
อืม อ่า ครับ ทำบุญโรงพยาบาลช่วยได้นะครับทำบุญด้วยการบริจาคเงินซื้อที่ซื้อทางถวายวัดนะครับและมาทำบุญเสริมดวงไปกับพวกเราครับมาเสริมดวงครับมาเข้าพิธีในวันที่สามสิบนี้นะจ๊ะสามสิบเมษายนนะครับที่ เชวดีเทวาลัยสถานครับกับหมอตาลอาจารย์โจและนี่คือคำพยากรณ์จากพวกเรานะครับ ปังๆนะจ๊ะกัน ชาวราศีตุลครับช่วงนี้รู้สึกสบายกายสบายใจกันหรือเปล่าแต่ผมอยากจะบอกว่าชาวลัคนาราศีตุลอย่าประมาทในเรื่องของสุขภาพอย่าประมาทในเรื่องของสุขภาพทั้งผู้หลักผู้ใหญ่และคนใกล้ตัวครับชาวราศีตุลเป็นดวงที่ดาวพฤหัสยกย้ายเข้าสู่ภพมรณะมรณะแปลว่าการเดินทางไกลนะครับส่งผลให้กับชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์การเดินทางไกล และที่สำคัญครับอาจจะส่งผลทำให้ท่านสุขภาพร่างกายเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะครับระวังระบบเลือดลมหัวใจนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพเป็นกรณีพิเศษเลยครับไพ่บอกว่าไพ่บอกว่าอะไร
ไพ่บอกว่าชาวราศีตุลต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพระมัดระวังในส่วนของระบบ
อ้าว
อ่ะสมองนะคะไมเกรน
อืม อ่า
ระบบเลือดระบบลมต่างๆนะคะช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นลัคนาราศีตุลจะต้องกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองอย่าโหมเรื่องงานจนมากเกินไปนะคะ
ครับ โอ้โห ครับ อืม อ่า ครับอ่ะมาทำบุญเสริมดวงครับทำบุญโรงพยาบาลนะครับและทำบุญบริจาคโลหิตทำบุญ อ่าเกี่ยวกับสถานที่กำพร้านะครับและมามูไปกับพวกเราครับในวันที่สามสิบเมษายนนี้ครับกับหมอตาลอาจารย์โจนะครับปีนี้ถึงแม้ว่าท่านจะมีอุปสรรคครับแต่ผ่านพ้นไปได้แน่นอนครับเป็นกำลังใจให้ครับดูแลสุขภาพสุขภาพดีทุกอย่างดีครับหมอตาลอาจารย์โจครับ ใครจะเฮงใครจะดังไม่รู้แต่ที่รู้ชาวลัคนาราศีพฤศจิกดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้เล็งลักส่งผลดีกับท่านในรอบสิบสองปีกันเลยทีเดียวครับราศีพฤศจิกครับเป็นลัคนาราศีที่ดวงเฮงดวงแรงครับงานดีเงินมาซื้อบ้านซื้อรถเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีครับถือว่าดวงเกณฑ์มหาเฮงครับช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกเหนื่อยท้อแท้รอลาโอเอนะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับพฤศจิกดวงดีครับดีแค่ไหนมาฟังหมอตาลกันครับ
เอาไปแปดเหรียญนะคะพฤศจิเพราะฉะนั้นเนี่ยงานจะเข้ามาหลากหลายทิศทางนะคะต้องวางแผนจัดการบริหารเรื่องเวลาเกี่ยวกับเรื่องการงานให้ดีเพราะช่วงนี้นะคะหลังวันที่สามสิบงานเข้าเยอะงานปังมีการลงทุนมีการขยับขยายกิจการรวมถึงมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในส่วนของเรื่องงานด้วยค่ะด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
โอ้โห อือหือ อืม ครับ อืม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  ครับ ครับ อื ม ครับ
พฤศจิดวงงานปังแน่นอนค่ะการเงินโดดเด่นด้วย
อ่า ครับดวงงานดีเงินดีคู่ดีความรักก็ดีนะครับถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับพฤศจิกครับพฤศจิกครับยิ่งเสริมดวงยิ่งเฮงครับมาทำพิธีเสริมดวงกับพวกเราครับในวันที่สามสิบนี้นะครับเสริมดวงครับไปขอพรศาลพระหลักเมืองครับไปขอพรทางทิศเหนือและดวงของท่านจะเฮงจะปังจะดังปัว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 แน่นอนครับนี่คือพฤศจิกเบอร์หนึ่งของเราเลยครับหมอตาลอาจารย์โจ
อืม ใช่ค่ะ
ธนูมีอุปสรรคแต่จะสำเร็จครับงานใดเขาบอกว่าไม่เหนื่อยไม่ท้อไม่แท้งานนั้นไม่ย่อมไม่สำเร็จงานไหนเหนื่อยเหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินไม่ได้ทองยกให้เขาเลยครับชาวลัคนาราศีธนูถึงแม้ว่าดวงชะตาจะมีอุปสรรคจะมีปัญหาจะมีความขัดแย้งขอให้ท่านใช้ความมุมานะใช้ขันติใช้ความเพียรและความพยายามนะฮะมาดูหมอตาลครับว่าไพ่บอกว่าอะไรนะจ๊ะธนู
ธนูเป็นอรินะคะ แถมยังได้ไพ่ดาบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะสอดคล้องกัน
เออ อือหือ
ธนูต้องระมัดระวังความเครียดความกังวลนะคะกำลังจะเกิดขึ้น
ครับ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน
อืม
หรือแม้กระทั่งเรื่องบริวาร
อืม
เพราะฉะนั้นธนูเนี่ยจะต้องมีสติดำรงชีวิต
อือหือ อ่า
แบบมีสติให้มากขึ้นนะคะ
ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ขอแค่เรามีสตินะคะ เป็นกำลังใจให้ธนูค่ะ
ฮะธนูฮะเหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินครับนะแต่ดีกว่าไม่มีอะไรทำเลยนะบางทีไม่ทำอะไรเลยเครียดตายหาเลยนะฮะธนูครับไปทำบุญครับไปถวายน้ำดื่มครับและทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงเสริมดวงเสริมเองครับและในวันที่สามสิบนะฮะมาทำพิธีเสริมดวงไปกับหมอตาลอาจารย์โจครับคำพยากรณ์นี้เรารู้ไว้แล้วก็ฟังหูไว้หูนะครับอะไรที่ไม่ดีก็เตรียมตัวครับฝนจะตกห้ามไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดมีร่มตัวไม่เปียกครับหรือถ้าเปียกก็เปียกน้อยลงครับหรืออย่างน้อยครับเราไม่ออกเดินทางอยู่บ้านครับรับรองครับไม่เดือดร้อนแน่นอนครับมังกรนะครับดาวพฤหัสย้ายส่งผลให้กับชาวมังกร ปังปังปัวปัวนะครับและที่สำคัญครับดาวพฤหัสยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งปุตตะปุตตะแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นดาวพฤหัสจะดีนั่นเองครับรวมถึงบริวารดีและใครที่คิดจะมีลูกนะมีทายาทไว้สืบสกุลนะครับเตรียมตัวเลยเพราะปีนี้ชาวมังกรลัคนานี้มีโอกาสมีบุตรมีลูกเอาไว้สืบสกุลนะครับไพ่บอกว่าอะไรบ้างนะจ๊ะหมอตาลจ๋า
ไพ่อยากเตือนมังกรว่าช่วงนี้นะคะ
อืม
ต่อให้งานดีอะไรดีชีวิตดีท่านต้องกลับมาดูแลรักษาในส่วนของเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอาจจะมีโรคประจำตัว
ครับ อ่า อืม
ท่านใดมีโรคประจำตัวอาจจะต้องกินยาให้ดีกลับมาดูแลสุขภาพใส่ใจในส่วนของสุขภาพตัวเองหน่อยนะคะหมอตาลขอเตือนเรื่องสุขภาพของมังกรค่ะ
ครับ อ่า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  ครับ อืม ครับโรคเก่าโรคเดิมโรคประจำตัวนะฮะอาจจะ
ใช้โรคเก่าโรคเดิมโรคประจำตัวนะคะ
อ่า
ต้องกินยาอย่าให้ขาด
อาจจะผุดขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะจ๊ะอ่ะที่สำคัญครับชาวมังกรครับไปทำบุญครับไปถ่ายชีวิตโคกระบือครับและทำบุญการศึกษาจะเสริมดวงให้กับชาวมังกรครับและในวันที่สามสิบครับมาเฮงมามูมาปังไปกับหมอตาลอาจารย์โจนะครับที่นนทบุรีนะครับ นะชิเชวดีเทวสถานนะจ๊ะมาเจอกันนะจ๊ะและคำพยากรณ์แบบนี้นะครับเป็นคำพยากรณ์ดีๆก็ขอให้ชาวมังกรเฮงๆปังๆนะครับหมอตาลอาจารย์โจจ้า ราศีกุมนะฮะปีนี้ไม่น่าจะกุมขมับครับเพราะจะจับเงินล้านรับแต่เรื่องดีๆมีแต่ความสุขความทุกข์ก็ไม่เห็นนะครับมีแต่ความอยู่เย็นเป็นสุขสบายกายสบายใจกุมดีแน่นอนนะครับและเป็นดวงที่มีโอกาสซื้อรถอ่าเป็นดวงที่มีโอกาสซื้อบ้านใหม่นะฮะใครมีโปรเจกต์วางแผนรีโนเวทต่อเติมบ้านมีโอกาสดีๆคำพยากรณ์แบบนี้มาดูกันนะที่ว่าหมอตาลจะเสริมเพิ่มเติมอะไรครับเชิญเลยครั บ
กลุ่มนะคะมีโอกาสได้ที่ทางได้ทรัพย์สมบัติมีโอกาสได้รถใหม่รวมถึงมรดกตกทอดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะกลุ่มนะคะยิ้มรับไว้ได้เลยค่ะท่านกำลังจะได้รับอะไรใหญ่ๆค่ะ
อืม ครับ อื ม อ่า อือหือกลมนะฮะดวงดีปงปังปุ๊บปัวนะครับญาติพี่น้อง
คนอุปถัมภ์ค้ำชูดีด้วยค่ะ
ใช่ คนใกล้ตัวดีมากนะครับไปเสริมดวงครับชาวลัคนาราศีกุมครับไปขอพรพระพุทธชินราชไปขอพรองค์พ่อพระราหูครับเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับไปไต้หวันไปเมืองจีนไปฮ่องกงจะยิ่งส่งผลดีครับกลุ่มดวงดีครับและวันที่สามสิบนี้ครับมาเสริมดวงไปกับหมอตาลอาจารย์โจดวงเฮงดวงปังดังกว่าใครนะครับขอขอให้ชาวลัคนาราศีกุมครับเฮงเฮงรวยรวยนะจ๊ะและนี่คือคำพยากรณ์จากหมอตาลและอาจารย์โจครับ ราศีมีนในช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่อึดอัดไม่สบายกายไม่สบายใจมีเรื่องเครียดมีเรื่องกังวลเดี๋ยวหมอตาลหยิบไพ่ได้เลยนะครับราศีมีนครับดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ครับจะสนับสนุนดวงของท่านให้ดีขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารเรื่องของงานนะครับและจะมีเพื่อนคนรู้จักจะให้การสนับสนุนดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาท่านสามารถที่จะสื่อสารหรือบอกให้กับคนใกล้ตัวสนับสนุนช่วยเหลือดูแลท่านได้นะมนุษย์เราไม่ได้อยู่คนเดียวครับมีเพื่อนมีสังคมช่วยกันดูแลอยู่แล้วนะครับไพ่อยากบอกอะไรครับหมอตาลครับ
ถ้าอยากบอกกับมีนว่าต้องระมัดระวังในส่วนของการไปหยิบยืมหรือการไปขอช่วยเหลือใครนะคะก็จะต้องเลือกคนให้ดีเลือก
อ่า อืม อืม อ่าช่วยได้นะ
อ่าช่วยได้แต่ต้องเลือกคนให้ตรงกับเรื่องด้วยนะคะอ่าแล้วก็ต้องระมัดระวังในส่วนของสุขภาพเรื่องช่องท้องด้วยนะคะชาวราศีมีนค่ะ
เอออ่า ครับ อ่า ครับ อ่า Hanged Man แบบนี้ขึ้นมาว่าอาจจะมีการเจ็บปวดเรื่องช่องท้องนะครับหมอตาก็ฝากเตือนเรื่องสุขภาพเป็นหลักเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับมาทำบุญถ่ายชีวิตโคกระบือครับทำบุญสร้างพระพุทธรูปก็จะเป็นการเสริมดวงครับและในวันที่สามสิบนี้ครับมาเสริมดวงมาผ่อนร้ายให้กลายเป็นดีขึ้นครับกับหมอตาลอาจารย์โจในวันที่สามสิบนี้นะฮะทักเข้ามานะครับขอให้ทุกราศีราศีมีนนะฮะดวงดีเฮงๆปังๆครับและนี่คือหมอตาลอาจารย์โจครับคำทำนายดีๆครับผม
ใช่ค่ะช่องท้อง